พยาบาล พี่ น้องชายไปโรงเรียน พี่สาวไป โรงเรียน พ่อ ไป วัด แม่ ไปตลาด กระถั่วด้วย ตรงนี้ด้วย น้องชายไปทะเล พี่สาวไปสวนสัตว์ พ่อไป วัด แม่ไปตลาด น้องสาวไปสวนสัตว์ พี่ชายไปทะเล ใส่ไปทะเล หนังสือ